ขับยี่ห้ออื่นไม่ได้เหรอ ทำไมต้องขับแต่รุ่น All New 1.9 ก็มันเป็นรุ่นของมันต้องมี ของมันต้องมี มีเขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้าน หรือเรียกว่ารถประจำบ้านต้อง All New 1.9 ครับผม ตัวนี้เลย 1.9 LDA Blue Power ปี 2020 นะโคตรรอเลย LDA หน้าเป็น 22 เหรอ
ก็
หน้า 22 นะแต่
นาสเทลเลย
หน้าสติ๊กเจ้าก็เกินไป มีทีเด็ดกันนี้มีทีเด็ด
ยังไง
เต็มห้องเครื่องคือเต็ม
เต็มคาราเบล
แด แดงจานพาน พี่น้องทะเบิงฮะแม็กเวลข้อเบรกแบมโบงวดผ่อนแปดพันเลขไม่สามหมื่นโลพวงมาลัย multifunction หน้าจงหน้าจอกล้องถอยวัด boost หนึ่งตัว พร้อมกับดู